สวัสดีครับ พบกับช่องพลาย ทองคูณนะครับผม วันนี้เอามันเจียวกับแตงกวามาส่งพลายบิ๊กซีนะครับผม ก็มาถึงแล้วนะครับผม บิ๊กซีนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านดร.เชยอนันต์ด้วยนะครับผม ที่ส่งมันเจียวแล้วก็แตงกวามาให้นะครับผม เจ้าของก็ได้รับแล้วนะครับผม ครับ ก็ได้รับที่เรียบร้อยนะครับ เตรียมเอาลงนะครับผม ผมก็ลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็ขอบคุณท่านดร.เชยอนันต์มากนะครับผม ที่ส่งมาให้ทางบิ๊กซีนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับ
ให้ตาเราเอาให้
ครับผม
เท่ทุ่งอยู่ที่ไหนข่อย
เรื่องเลย
ตามไปดูนะ แดดร้อนนะครับผม ไปนะครับ ไปดูใกล้ๆ นะครับผม ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ดร.เชยอนันต์นะครับผม ที่เยี่ยมใจส่งอาหารมาให้นะครับ ทางบิ๊กซีนะครับผม ได้กินได้แล้วครับ ใหญ่ มันเจียวใหญ่
ใหญ่อีหลีเว้ย เบิ่ง เบิ่ง
หน่วยใหญ่ ได้รับแล้วนะครับผม ได้กินอย่างอร่อยนะครับ อยู่ข้างบ้านพี่หนุ่มนะครับ หนุ่มสุรินทร์นะครับ แดดก็ร้อนนะครับผม นี่เป็นพังบิ๊กซีนะครับ ตาครับอายุกี่ปีแล้วครับผม พังบิ๊กซี 17 ปีนะครับผม
7 ปี
อายุ 17 ปีนะครับผม อายุไล่ๆกับป้าแพรเลยนะครับ
คนเห็นพ่อใหญ่เกตบ่ได้เลย พ่อใหญ่เกตย่างหานี่ เอาหญ้าฟาดปูปาปูปา
ตะเกียบ
เดี๋ยวนี้ได้กินนำพ่อใหญ่เกตแล้ว เห็นพ่อใหญ่เกตแบกหญ้าบ่ได้ แล่นนำพ่อใหญ่เกตครับ
แดดนะครับผม นะครับ อายุ 17 ปีนะครับ พังบิ๊กซีนะครับ ด็อกเตอร์ได้ส่งอาหาร ด็อกเตอร์ชยานันท์นะครับ ได้ส่งอาหารมาให้พังบิ๊กซีนะครับ แล้วก็ป้าแพรกับแม่รัฐนะครับผม วันนี้ก็ได้เอาอาหารมาส่งนะครับ จริงๆอาหารส่งมาแต่เมื่อวานนะครับผม เมื่อวานไม่ว่างนะครับ เลยไม่ได้มาส่ง เลยมาส่งวันนี้นะครับ ครับผม คลิปนี้นะครับผมก็ได้มาถ่ายนะครับ ให้ FC ดูนะครับ พังบิ๊กซีนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับผม ช่องพลาย ทองคูณนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับผม